ดีครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับต้องการหาการลงทุนโดยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีความเสี่ยงต่ำยิว 7% ต่อปีครับ แล้วแถมคุณยังไม่ต้องบริหารเองด้วยนะครับ แล้วก็บริหารจากบริษัทที่น่าเชื่อถือระดับโลกนะครับ คุณต้องดูวิดีโอนี้ให้จบครับ
ซิสากรุ๊ปขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมอัครบุญจินดาวงศ์ Assistant Sales Director ซิสากรุ๊ปผู้นำด้านการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 15 ปี ปัจจุบันเราได้นำประสบการณ์ด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน ในเมืองท่องเที่ยวสำคัญระดับโลก มาพัฒนาเป็นโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า Investment Property และวันนี้ผมจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับโมเดลธุรกิจ Investment Property ซึ่งตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าการลงทุน IP เนี่ยก็คือการสร้างอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมานะครับเพื่อการลงทุนโดยประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ นั่นก็คือส่วนที่ 1 ผู้พัฒนาโครงการ ส่วนที่ 2 ผู้บริหารโครงการ และส่วนที่ 3 ก็คือนักลงทุน จากโมเดลที่ประกอบไปด้วยแบรนด์บริหารและอสังหาริมทรัพย์เข้าด้วยกันเนี่ยจึงเป็นการลงทุนที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความปลอดภัยในสินทรัพย์ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยจะเห็นการเติบโตของเงินลงทุน และผลกำไรอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยจะได้ทั้งการถือครองกรรมสิทธิ์ในโฉนด และเงินปันผลจากผลประกอบการ ซึ่งมักจะมีอัตราก้าวหน้า นอกเหนือจากความมั่นคงและผลกำไรแล้วนะครับ ยังมีข้อดีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ นักลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องบริหารสินทรัพย์ด้วยตัวเอง มูลค่าสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นจากที่ที่ดินปรับเพิ่มขึ้น ที่สำคัญนักลงทุนเนี่ยสามารถมี cash flow ที่สูงกว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบทั่วไป จะเห็นได้ว่าการลงทุนในรูปแบบ investment property เนี่ยเป็นการลงทุนรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ต้องการไลฟ์สไตล์ดีๆ ควบคู่ไปกับการลงทุน หรือว่าจะเป็นนักลงทุนที่เชี่ยวชาญอยู่แล้ว ที่ต้องการความมั่นคงในการบริหารพอร์ต โดยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เรามาดู investment property ของซิซากันบ้างนะครับ นั่นก็คือโครงการ Wyndham Grand Nai Harn Beach Phuket เป็นโรงแรม 5 ดาวพรีเมียมระดับโลกนะครับ แห่งแรกแห่งเดียวในหาดในหาดที่มีมูลค่าโครงการกว่า 3,100 ล้านบาท เป็นโรงแรมที่ 2 ของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน Wyndham Grand จาก Wyndham Hotel and Resort สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าโครงการนี้คือที่ดีที่สุดสวยงามที่สุด เหมาะสมที่สุดเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลก ที่ทุกคนต้องมาเยือนครับโครงการ Wyndham Grand Nai Harn Beach Phuket ไม่ไกลจากหาดนายหาดเลยนะครับเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเอง และก็ล้อมรอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแหลมพรหมเทพ Lake นายหาด หาดนายหาด วัดฉลอง หาดราไวย์ ส่วนตัวโครงการมีพื้นที่กว่า 11 ไร่เศษ เป็นแบบฟรีโฮลด์ลักษณะเป็นโครงการ 4 ชั้น มี 12 ตึกด้วยกัน ส่วนตัวจำนวนห้องมีทั้งหมด 353 ห้อง ประกอบไปด้วยห้อง 2 แบบ แบบแรกจะเป็นแบบห้อง deluxe และแบบที่ 2 เป็นแบบห้องสวีท สำหรับผู้บริหารโครงการเราได้ทำสัญญากับ Wyndham Hotels and Resort แบรนด์มืออาชีพระดับโลก ซึ่งมีโรงแรมและรีสอร์ทภายใต้การดูแลกว่า 9,000 แห่งมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก เพื่อให้นักลงทุนมั่นใจถึงศักยภาพการบริหาร สามารถมอบประสบการณ์การเข้าพักอันเป็นเลิศด้วยบริการอย่างพิถีพิถัน และสร้างรายได้จากการดำเนินธุรกิจโรงแรม 5 ดาวพรีเมียมอย่างสูงที่สุด นักลงทุนที่สนใจโครงการสามารถเป็นเจ้าของห้องพักได้ รูปแบบที่เรียกว่า Unit Ownership ปัจจุบันโครงการราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7.3 ล้านบาท พอร์ตของการลงทุนมีให้เลือก 2 ประเภท ดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่ 1 คือการถือครองระยะสั้นเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น การันตีให้ 6%ต่อเนื่อง 5 ปี แล้วก็สิ้นปีที่ 5 บริษัทรับซื้อคืน 110%ส่วนรูปแบบที่ 2 จะเป็นการถือครองระยะยาว 15 ปี 2 ปีแรกเราจะการันตีให้ 6%ต่อปี ส่วนปีที่ 3 ถึงปีที่ 15 นักลงทุนจะได้รับผลตอบแทนจากการดำเนินงานของโรงแรมในปีนั้นๆครับ นอกจากผลตอบแทนแล้ว นักลงทุนยังได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆ เพิ่มเติม พักผ่อนฟรี 30 คืนต่อปี ส่วนลดพิเศษ 30%สำหรับที่พัก ส่วนลดพิเศษสูงสุด 15%สำหรับบริการอื่นๆ นอกจากนี้ยังได้สิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม RCI แลกเปลี่ยนเป็นที่พักได้ในหลายประเทศทั่วโลก แต่สำหรับนักลงทุนที่สนใจการลงทุนในช่วงนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย รับผลตอบแทนเป็นรายไตรมาส ได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีนวัตกรรมใหม่ของการลงทุนที่เรียกว่าแบบปันส่วนหรือ fractional ownership ซึ่งนักลงทุนสามารถร่วมเป็นเจ้าของห้องพักได้ด้วยเงินลงทุนเพียง 1 ล้านบาทเท่านั้น จะได้รับการันตีผลตอบแทน 7%ต่อเนื่อง 5 ปี การันตีรับซื้อคืน 110%หลังสิ้นปีที่ 5 ฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์รวมทั้งวันรับซื้อคืนน่าลงทุนใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญต้องรีบหน่อย เพราะโปรโมชั่นทั้งสองแบบนี้มีจำกัดเพียงไม่กี่สิทธิ์เท่านั้น สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Investment Advisor วันนี้ซิสากรุ๊ปขอลาไปก่อน
และนั่นคือนะครับการ present ทั้งหมดนะครับของ Wyndham Grand Hotel นะครับ Nai Harn Beach Phuket นะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าประเทศเรากำลังเปิดแล้วนะครับ คุณเองก็สามารถนะครับที่จะมีโอกาสรับรายได้นะครับ หมายความว่าสามารถลงทุนและมีรายได้ทุกๆปีนะครับ ต้องบอกว่าเหนือเงินเฟ้อแน่นอนครับสำหรับใครสนใจครับ ติดต่อผมเข้ามาครับ ผม Kim The Power Booster Man นะครับที่เห็นวิดีโอนี้นะครับ ดูช่องทางการติดต่อได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ